สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ไม้ยมหอมเคลือบสีอ่อนนะครับ ทรงมือสอด รองแก้มสองข้างนะครับ ตัวนี้ลูกค้ารับเป็นเคลือบสีอ่อนนะครับ เป็นสีธรรมชาติของไม้เลยนะครับ ใส่ชุดสูบมือร่อง 25 มิล สูบมือร่องบนนะครับ เบอร์ 2 ขอบไก่ไม้นะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.